สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาคัด ถุงพลาสติกนะคะถุงพลาสติก เนื่องจาก มีคนสนใจเยอะนะคะ เกี่ยวกับถุงพลาสติกมีคนอยากจะลองทำนะคะ เราก็เลยจะมาบอกรายละเอียด แล้วก็บอกเรื่องราคาว่า จากการที่เขาถามเข้ามานะคะ ทุกคน คือ มีคนถามเข้ามาว่า ถุงพลาสติกเนี่ย คัดเรียบร้อยแล้ว บรรทุกได้ประมาณกิโลเวลาไปส่งโรงงาน รถกระบะคันนี้นะคะ ที่เราเคยบรรทุกได้ประมาณ500โลนะคะ ไม่เกิน500โลคือ PE เหนียวนะคะ คือยัดเต็มที่แล้ว แล้วก็ไฮเดนได้ประมาณ800โลนะคะ800โล คือเต็มที่แล้วที่ไปส่ง ที่เราเคยไปส่งจากประสบการณ์ของเรา การอัดการบรรทุกมันก็แล้วแต่คนนะว่าใครจะมีความสามารถในการอัดการยัดได้ขนาดไหนน้ำหนักมันก็ไม่แน่นอน แต่ของเราจะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วมีคนถามเข้ามาอีกนะคะ จากพนักงานที่เขาขายให้เราแล้วก็จากพนักงาน จากคนอื่นนะคะ จากคนข้างบ้านหรือคนที่อยากจะทำอาชีพนี้ ไม่ใช่แค่ใน YouTube นะคะ ที่ได้ตั้งคำถามนี้ว่า พลาสติก PE นะคะ คือตัวเหนียวตัวเนี้ยมันโล16 บาทที่โรงหลอม ไฮเดนมันอยู่ที่13 บาทที่โรงหลอม แต่ทำไมเวลาซื้อถึงซื้อราคาโล5 บาทเท่ากัน ดิฉันซื้อโล5 บาทนะคะ ทุกคนโล5 บาท แต่ ตอนนี้นะคะ ราคาร้านใหญ่ปรับลงแล้วนะคะ ปรับลงเป็นวันจันทร์ที่ 23 นี้ราคาปรับลง 1 บาททุกรายการนะคะ 1 บาททุกรายการ เพราะฉะนั้นเราจะปรับราคาลูกค้าลงเหลือ 4 บาทนะคะ เหลือ 4 บาท จากที่เคยซื้อ 5 บาท เราจะปรับลงเหลือ 4 บาทนะคะ เนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากราคาโรงงานปรับลงด้วย แล้วก็ อาจจะมาบอกนะคะว่า PE เหนียวโล 16 บาทโรงหลอมไฮเดนโรงหลอม 13 บาท แต่ทำไมถึงซื้อ ราคาเท่ากัน เพราะอะไร เพราะว่า PE เหนียวราคาแพงกว่า แต่บรรทุกได้น้อย คัดยากกว่า ไฮเดนบรรทุกได้เยอะ คัดง่ายกว่า ก็เนี่ยค่ะ คือเหตุผลคือ การคำนวณแล้วก็การตัดสินใจของดิฉันแล้วว่าดิฉันจะซื้อราคานี้นะคะ การซื้อของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ดิฉันคำนวณทุกอย่างออกมาเป๊ะๆหมดเลยนะคะ ว่าดิฉันสามารถซื้อได้แค่นี้นะคะ ก็คือโล4 บาท เพราะดิฉันต้องมาคัด ต้องมาเฉลี่ยขยะ แล้วก็ต้องมาจ้างคัด ต้องมาบรรทุก นะคะ เฉลี่ยแล้วตกถึงดิฉันก็เหมือนกันค่ะโล4-5 บาทเหมือนกัน ดิฉันก็ต้องได้ในส่วนนี้คือส่วนที่ ต้องได้ราคานี้ค่ะต้องได้ หักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตัวเองต้องได้5บาทถ้าไม่ได้5บาทคือไม่คุ้มนะคะสำหรับดิฉันก็จะซื้อได้ขนาดนี้เนาะประมาณนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะว่า มีคนถามนะคะว่า บรรทุกได้กี่โลแล้วราคาเท่ากันทำไมซื้อราคาเท่ากันทั้งที่ของมันสินค้าเวลาไปขายโรงใหญ่อะมันคนละราคากันปัจจัยที่เราซื้อเท่ากันเพราะว่าเราต้องมาเฉลี่ยนะคะทุกคนต้องมาเฉลี่ยราคาเท่ากันก็จริงแต่การบรรทุกอ่ะPE เหนียวนะคะเวลาเราอัดยัดเรียบร้อยแล้วอ่ะ มันจะเด้งกลับมามันจะเด้งคืนมันจะคืนตัวค่ะมันจะคืนตัวมันจะยัดได้ไม่มากมันจะเด้งคืนกลับมาแล้วมันจะทำให้เราไม่สามารถยัดได้เยอะแล้วน้ำหนักที่เราไปส่งอ่ะมันก็จะ บรรทุกได้น้อยเราก็ต้องมาหักต้นทุนการขนส่งด้วยแล้วก็ ส่วน PE อ่ะ PE เหนียวมันราคาถูกก็จริงแต่มันอัดได้เยอะแล้วก็มันคัดง่ายกว่านะฮะมันคัดง่ายกว่าถึงมันจะมีเศษถุงมือถึงอะไรแต่มันก็คัดง่ายกว่าไม่ต้องดูละเอียดมากเอาเศษถุงมือออกเศษขยะออกก็คือ อัดยัดเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็เอาไปขายได้เลยแต่ PE เหนียวมันต้องมา ผึ่งดูอะทุกคนมันต้องมาคลี่ดูมันต้องมา ดูให้ละเอียดนะแล้วก็เวลามันโดนละอองฝนนิดนึงมันก็จะจับตัวเป็นน้ำเลยทุกคนละอองฝนแค่นิดเดียวค่อนข้างบรรทุกได้น้อยแล้วก็ รายละเอียดเยอะนะคะก็เราก็จะซื้อเฉลี่ยกันมาประมาณนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพ เย่เย่เย่ปาติ๊กจะได้กลับบ้านแล้ว <laughs> ปาติ๊กว่าจะได้กลับบ้านแล้ว <laughs> คิดถึงบ้านแล้วปาติ๊กบอก วันนี้นะคะ พาทุกคนมาคัดเหนียวค่ะเฉพาะเหนียวอย่างเดียวนะคะ PE เหนียวอย่างเดียว ใกล้จะเสร็จใกล้จะเต็มรถแล้วค่ะของยังไม่หมดนะคะแต่ว่า <laughs> ของยังเหลืออีกเยอะในโกดัง แต่ว่า วันนี้จะไปส่งแค่รถนี้รถเดียวนะคะ พี่ลีสวัสดีค่ะ หน้าดำคล้ำเครียด
ลงมา
สวัสดีค่ะป๋า
ผมก็ไม่ตอบ สวัสดีครับ
<laughs> ป๋ายกมือด้วย <laughs> ป๋ายิ้ม ป๋ายิ้มป๋ายิ้มป๋าเหลิมป๋าเหลิมวันนี้นะคะเราจะไปส่งแค่ เหนียวอย่างเดียวนะคะ PE เหนียวเต็มรถนี้นะคะทุกคนเต็มแบบอย่างนี้เลยนะคะ เต็มแบบเลยขึ้นไปประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราคลิปนี้ความรู้ก็คือ เหนียวเต็มรถนี้น้ำหนัก จุบรรทุกได้ประมาณกี่โลความรู้ในคลิปนี้ก็คือจะมาบอกว่ารถกระบะคันหนึ่งสามารถ บรรทุก PE เหนียวแบบแน่นๆอย่างเงี้ย ได้กี่โลอันนี้คือเราคัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งกันค่ะ วันนี้ก็พ่อกับปาติ๊กก็ช่วยแค่วันนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็เลย มาถ่ายปิดท้าย ให้ทุกคนดูค่ะว่าการคัดเหนียว นะคะ ถ่ายปาติ๊กคนสวยดีกว่า น่าดูกว่า <laughs> เนี่ยการคัดเหนียว อันนี้ที่มันถูก ละอองฝนนิดหน่อยก็ต้องตากนะคะทุกคน เดี๋ยวพาเดินไปดู เนี่ย นะมันถูกฝนก็ต้องตากนะคะทุกคน โรงงานใหญ่ค่อนข้างละเอียดนะคะ เนี่ยทุกคนกว่าจะได้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ารถกระบะคันนี้ที่เราจุเต็มที่ได้กี่โล ยังเหลืออีกเยอะนะคะทุกคนนู่น ในโกดัง ก็เนี่ยมาทำให้ดูค่ะ เป็นอาชีพของเราเผื่อจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับ ทุกคนบ้าง รถกระบะคันนั้นนะคะ เต็มรถกระบะ พ่อพี่หลีแล้วก็ป้าติ๊กคัดกัน3คนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า3คนนี้คัดกัน1วันเต็มรถกระบะคันนี้ วันครึ่งนะคะทุกคนเขาคัดกัน วัน หนึ่งก็วันไม่เต็มดีอะทุกคน คัดวันละ ไม่เต็ม8ชั่วโมงเนาะก็คัดแบบ เรื่อยๆสบายๆอะค่ะ คัดไม่ได้คัดเต็มวันแบบ8ชั่วโมงเป๊ะๆเนาะ ก็คัด นับเวลาก็ วันหนึ่งก็คัดกันอยู่ 5-6 ชั่วโมง อันนี้ก็วันครึ่ง เต็มรถกระบะนี้จะได้กี่โล เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็น หวังว่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะมีคน ถามเรามา ว่า รถกระบะคันหนึ่ง บรรจุได้ประมาณกี่โลนะคะเคยมีคนถามนะคะ ไม่ได้ถาม ใน YouTube แต่เขาถามข้างนอกนะ เขาถามว่ารถกระบะคันหนึ่งบรรทุกได้กี่โลคลิปนี้เราก็เลยมาทำให้ทุกคนดูนะคะว่ารถกระบะคันหนึ่งบรรทุกเฉพาะเหนียวเนี่ย PE เหนียวอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้อัดนะคะแต่ว่าก็คือเหยียบลงไปม้วนๆแล้วก็เหยียบ จะได้กี่โลเดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันนะคะ
อ๋ออันนี้แค่เนี้ย ไม่ยาก
กว่าจะได้แต่ละบาทค่ะทุกคนไม่ใช่ง่ายนะคะ
เออใจแรงไม่ไงแรงหรอก
กว่าติกว่าใจอะไรไม่ง่ายอะไร
เออไม่ไงแรงคือเราแบบสร้างเราลงมาหมดเลย
ใครอยากจะลองอาชีพนี้ก็ลองดูค่ะเดี๋ยวพาไปดู ว่า รถนี้เราจะได้กี่บาทนะคะ ไปค่ะทุกคนไปส่งของกันค่ะ มาค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่22นะคะ ดิฉันตอนแรกก็จะไม่ลงนะคลิปนี้ คิดไปคิดมาก็ลงไปเถอะไม่เป็นไร ก็เผื่อจะมีความรู้กับ คนอื่นบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ อันนี้เป็นบิลร้านใหญ่นะคะทุกคน นี่ค่ะ ราคาก็จะปรับลงเริ่มตั้งแต่วันที่23นะคะ23นี้ราคาจะปรับลง แม่ทำคลิปอยู่ลูก แมว ไปเร็วๆ เนี่ยค่ะPE เหนียวเต็มรถนะคะเต็มรถกระบะที่เราถ่ายไปนะ ได้ที่430 โลนะคะทุกคน430 โลโล16 บาทนะวันนี้วันที่20 ตุลาน่ะเราไปส่งอ่ะยังได้ที่โล16 บาทนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะวันที่23นี้นะคะราคาจะเริ่มลงแล้วนะคะ PE เหนียวจะเหลือที่โล15 บาทนะคะ ทุกอย่างจะลงหมดเลยในวันที่23นี้นะคะ ก็ราคาจะปรับลงแล้วก็มีคนถามเรานะคะทุกคน มีคนถามเรามาหลายคนเหมือนกันนะ มีคนถามเรามาหลายคนเดี๋ยวปิดร้านเดี๋ยวปิดชื่อร้านเขาไปนิดนึงนะคะทุกคน เนี่ยเวลาชั่งเราจะไปชั่งกิโลร้านใหญ่แบบนี้นะคะทุกคน ไป PE อย่างเดียว ก็ได้ที่น้ำหนัก430 โลนะคะ มีคนถามเราว่าบอกคนอื่นเขาละเอียดแบบนี้ ไม่กลัวคนอื่นเข้ามา ซื้อแข่งเหรอ ไม่กลัวนะคะทุกคนไม่กลัว ซื้อเลยค่ะ ซื้อเลย เราก็เพราะว่าอาชีพนี้มันไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะคะทุกคน อาชีพนี้มันไม่ได้ทำกันง่ายๆ มันค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะไอ้ที่ดิฉันพูดนี่มันยังน้อยไปนะคะมันมีรายละเอียดเยอะมาก นะคะ ราคาน้ำหนัก รถนี้ก็ได้อยู่ที่430 โลนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะเนี่ยเวลาเราไปส่ง หลายๆอย่างบางครั้งมันไม่ได้ไป PE เหนียวอย่างเดียวทุกคน มันจะมีรายการเนี่ยค่ะ PE เหนียว PE ใส HD ก็คือ Hidden นะคะ HD ใส HD ดำ PE สีมันมีหลายอย่างหลายแบบหลาย อย่างนะคะทุกคนรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะแล้วก็โรงงานที่ไปส่งนี่ไม่ใช่ว่าจะส่งกันง่ายๆนะคะทุกคน โรงงานที่เขาไปส่งนี่เขาค่อนข้างจะละเอียดแล้วเขาก็เลือกลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าคนไหนที่ทำไปไม่ดีไม่ละเอียดโรงงานใหญ่เขาก็ไม่แคร์นะคะเขาก็ด่าเลยนะคะ เขาบอกว่าต่อไปไม่ต้องมาส่งเขาพูดแบบนี้เลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรไปก็ทำให้ดีนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ราคาก็จะปรับลงแล้วเราก็จะปรับลูกค้าจากเคยซื้อโล5 บาทก็จะเหลือโล4 บาทแล้วนะคะ บอกลูกค้าด้วยนะคะเนี่ยคลิปเนี้ย ที่ทำเนี่ย ลูกค้าที่เขาขายของให้เราเขาก็ดูนะคะ เขาก็ดูติดตามเราใน YouTube เขาก็จะรู้ว่าเราไปขายได้เท่าไหร่ แล้วทำไมเขาถึงไม่ไปขายเอง เพราะการไปขายเองมันไม่ใช่ขายง่ายๆนะคะทุกคนมันต้องคัดละเอียด มันต้องมีการวางแผนการ ไปส่งการตากพื้นที่จัดเก็บทุกอย่าง มันหลายอย่างนะคะเขาก็รู้ว่าเราไล่ราคานี้แต่เขาก็ไม่ทำเอง นะคะ เพราะว่า มันไม่ได้ทำกันง่ายๆค่ะทุกคน มีคนถามเข้ามานะคะว่า ไปบอกเขาแบบนี้เขาไม่กลัวเขามาซื้อแข่งอ๋อไม่กลัวนะคะ ทุกคนไม่กลัวนะลองกันได้ค่ะ ลองกันได้ของแบบนี้ คนที่ลองแล้วเลิกก็เยอะแยะนะคะ เหมือนเราเราก็ไม่รู้วันไหนจะเลิกนะคะ นี่นะคะก็มาทำให้ดูประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ